การเข้าฝักใฝ่ฝ่ายใดใช่ไหมคะ
ก็ที่ผมบอกประวัติเดิมนะฮะส่วนปัจจุบันนี่ยังไม่ทราบนะฮะ ก็ทุกอย่างก็ตามพยานหลักฐานครับนะฮะ ยืนยันว่าเจ้าที่ทหารตำรวจปกครองก็ดำเนินการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน อย่างเต็มที่นะฮะ ตามที่ท่านรองประวิตรนะฮะและท่านนายกสั่งการ นะครับ เพราะว่าท่านสั่งเราไปอย่างเดียวไม่ได้ครับถ้าท่านไม่อนุมัติงบประมาณมาเราก็ ไปไม่เป็นเหมือนกันไม่อนุมัติน้ำมันมาอะไรมามันก็ คงจะขยับเขยื้อนกันลำบากที่ท่านก็ให้ความสำคัญนะฮะ จะต้องใช้อุปกรณ์ช้างม้าวัวควาย อะไรท่านก็อนุมัติมาให้หมดนะฮะ
เกี่ยวข้องกับการเมืองหรือเปล่าเมืองที่
เรื่องลับเรื่องลับ เรื่องลับ
แต่มีการสอบปากคำแล้วใช่ไหมครับ
เรื่องลับเรื่องลับ ก็คืบหน้าครับผมยืนยันว่าคืบหน้านะฮะ แต่พอใจหรือไม่พอใจก็ยังตอบไม่ได้เพราะยังไม่เห็นหลักฐานครบแต่ว่าคืบหน้าครับมีการดำเนินการ
เขาให้ข้อมูลที่นำไปสู่ความเชื่อมโยงของอาวุธที่ตรวจได้ไหม
นะครับ ก็ ผมเรียนเนี่ยฮะต่อให้มารับผมต่อหน้าเนี่ยโทษมันเกิน5 ปีผมก็ไม่กล้าจับใคร นะฮะผมเองระเบิดผมเอง ถ้าดีเอ็นเอไม่ตรงผมจะไปจับเขาได้ไงโทษมันเกิน5 ปีฮะมารับสารภาพก็ยังจับไม่ได้นะฮะ ต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
ต้องรอผลดีเอ็นเอเปรียบเทียบกับอาวุธด้วยใช่ไหม
ในชั้นนี้ประจักษ์พยานมันไม่มีนะฮะ มันก็ต้องอาศัยนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งต้องใช้เวลาตามสมควร นะครับ แต่ยืนยันว่าตำรวจทหารปกครองดำเนินการ ร่วมกันนะฮะ ไปในทุกๆด้านที่สามารถทำได้นะฮะและความคืบหน้าก็มี นะครับ ก็ยืนยันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอาวุธพวกนี้นะฮะที่เคยตรวจยึดมาตั้งแต่ปี51 52 53 54 55 6 57นะมีเป็นหลายร้อยคดีนะฮะส่วนใหญ่ก็ ร้อยละ 99.99 ก็เกี่ยวกับการชุมนุม
และจากการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยรายนี้ค่ะเมื่อคืนก็คือพบไหมคะว่า
ศาลตัดสินเรื่องอะไร
ที่คุณเปรมชัยติดสินบนนะคะที่จำคุก1 ปี
แล้วทำไม
เราจะมีส่วนดำเนินการต่อจากนี้อีกไหมคะ
มันต้องไปถามคุณวิเชียรนะฮะเขาจะร้องทุกข์อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า นะเพราะว่าพนักงานสอบสวนหรือตำรวจไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ถ้าจะร้องทุกข์เพิ่มเติมหรือติดสินบน มันก็ต้องเอาตัวความมา แล้วทางเรายินดีรับทุกเรื่องนะที่ร้องมานะยินดีสอบสวนทุกเรื่องนะ ก็คงเหลืออีก2เรื่องนะเรื่องอาวุธปืนกับเรื่องงาช้าง ซึ่งใน2ส่วนนี้ก็คือทางตำรวจปตส.เป็นผู้ร้องทุกข์ นะครับ โอเคนะฮะกระบวนการ พิจารณาก็กำลังจะเริ่มเดินเดือนหน้ามั้งครับ
อืม ท่านค่ะมีคืบหน้าเรื่องระเบิดไหมคะอาวุธที่พบที่สุรินทร์กับศรีสะเกษอะค่ะมีเพิ่มเติมไหมคะ
ก็เมื่อวานให้ข่าวไปแล้ว
วันนี้มีเพิ่มเติมไหมคะมีพบเพิ่มหรือว่าพบขบวนการที่มันชัดเจนขึ้นไหมคะ
ก็อยู่ระหว่างสืบสวนหาตัวคนร้ายนะแต่ว่าขั้นตอนที่ไปเมื่อวานเนี่ย คือขั้นตอนที่ผมเคยพูดไว้แล้วว่าอาวุธพวกนี้ต้องเข้ากรุงเทพมาไม่ได้ นะฮะเราก็ไปประชุมหารือทั้งฝ่ายปกครองทั้งทางกองทัพ
อืม
นะฮะแล้วก็ฝ่ายตำรวจนะฮะ
อืม
จะทำยังไงเราจะออกลาดตระเวน ตามแนวชายแดนหรือว่าจะตั้งด่าน นะฮะหรือจะมวลชนสัมพันธ์หาข้อมูลในท้องถิ่นว่ามีอาวุธหลงเหลืออีกไหมก็ดำเนินการไปแล้ว
อืม
นะครับ
ค่ะพอพบแบบนี้ติดต่อกันแล้วก็มีความเชื่อมโยงว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันทางรัฐบาลท่านนายกเองมีกำชับอะไรมาพิเศษไหมคะ
ท่านก็บอกให้ไปตามตัวมาให้ได้ไง ท่านสั่งท่านก็สั่งแค่นี้ นะให้ไปเอามาให้ได้ไปเอาตามตัวมาให้ได้นะฮะแล้วก็
อืม อืมอืม
ดูแลความปลอดภัยในเรื่องของเอเชียนซัมมิตให้เรียบร้อยนะอย่าให้มีเหตุ
อืม
นะฮะแม้แต่เรื่อง น้ำรอระบายท่านยังบอกให้ไปดูด้วย นะฮะ เราก็บอกว่า อันนี้มันของกทมนะครับนาย
อืม
ว่าคุณต้องไปช่วยเขาดูบอกครับครับครับท่านก็เป็นห่วงทุกเรื่องนะท่านนายก
อืม อืม
นะฮะในภาพรวมนะท่านประวิตรก็เป็นห่วงเรื่องความมั่นคง
อืม
นะครับเราก็ดำเนินการไปฮะเดี๋ยว ก็คงต้องไปกราบเรียนท่านในรายละเอียดนะ
อืม
แต่คงต้องขอเวลาสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่า โทษมันเกิน5 ปีต้องมีคนมารับสารภาพผมก็คงยังจับไม่ได้นะฮะ
อืม
ต้องมีหลักฐานตามสมควรนะฮะก็รอเก็บ DNA รายละเอียดลายนิ้วมือ นะฮะพวกนี้นะฮะ เป็นหลัก
อืม
ก็ยืนยันกับพี่น้องประชาชนนะว่าเอเชียนซัมมิตก็ไม่น่ามีอะไร
อืม
นะฮะเราใช้ ขีดความสามารถที่เรามีอยู่ดำเนินการดูแลความปลอดภัย ให้เต็มที่นะครับ โอเคนะฮะก็พอของปากของคอนะ ก็ถือว่าเขามาขอเข้ามาผมก็รับเข้ามาแล้วนะฮะ ก็หวังว่าคงจะทำตัวเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองกันต่อไป นะครับฝากคุณจั๊กกะบุ๋มด้วยนะฮะ โอเคฮะ ขอบคุณมาก
ทุกคนทุกท่าน ที่กำลังจะทำหรืออยากจะทำเหมือนผมให้มองว่าสิ่งที่ท่านกำลังจะทำหรืออยากจะทำเหมือนผมเป็นเรื่องที่ผิดครับ ผมอยากให้ข้อมูลทุกอย่างที่จะออกไปจากสื่อสังคมโซเชียลมีเดียทุกอย่าง อยากให้ท่านได้กลั่นกรองนะครับแล้วก็ทบทวนแล้วก็หาข้อมูลที่เป็นความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ ออกมาก่อนที่จะทำการวิพากษ์วิจารณ์อะไร วันนี้ตัวผมสำนึกด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆครับผมก็เลย นะฮะมาขอขมานะครับท่าน ผมเป็นลูกผู้ชายครับผมทำผิดผมกล้ายอมรับผิดแล้วผมก็ มาขอขมาแล้วก็กราบท่านนะครับด้วยตัวของผมเอง หลังจากที่ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทุกท่าน นะฮะได้ให้การช่วยเหลือนะครับและตัวผมเองได้มีโอกาสนะครับได้มา พูดคุยนะครับรับรู้สถานการณ์เหตุการณ์จริงๆภาพจริงๆ แล้วก็ข้อมูลจริงๆแล้วนะครับวันนี้ผมสำนึกแล้วจริงๆครับผมอยาก ขอขมาท่านพลตำรวจเอกศรีวรารังสิตพรหมณกุลด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับในวันนี้นะครับต่อหน้าพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยช่วยเป็นสักขีพยานนะครับผมนะฮะ ว่าสิ่งที่ผมทำผมได้สำนึกแล้วนะครับในการทำความผิดในครั้งนี้แล้วก็ขอให้ นะครับท่านพลตำรวจเอกศรีวรายกโทษนะครับแล้วก็ให้อภัยในความผิดของผมด้วย ขอบคุณครับ
ค้างไว้ก่อนครับ กลางครับ1 2 3ครับ
พูดคุยกับตัวท่านพลตำรวจเอกศรีวรานะครับ แล้ว พลตำรวจเอกศรีวรานะครับรังสิตพรหมณกุลนะครับผมนะฮะได้ เป็นไปอย่างที่ผมได้ทำการไลฟ์สด Facebook นะครับ เข้าใจผิดในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าใจผิดในการทำงานของระบบการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ทั้งที่เรื่องจริงแล้วนะครับหลังจากที่ผมได้ทราบเรื่อง นะครับได้ทราบข้อมูลทุกอย่าง นะครับแล้วก็ทุกสิ่งแล้วนะครับในการไปถ้ำหลวงของท่านพลตำรวจเอกศรีวรารังสิตพรหมณกุลนะครับผมได้ทราบข้อมูลทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ได้ทราบข้อเท็จจริงแล้วก็ความจริงทุกอย่างนะครับในวันที่ท่านไปท่านได้รับการมอบหมายนะครับจากท่าน นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ได้เข้าไปดูแลความเรียบร้อยเกี่ยวกับการทำงานของระบบเจ้าหน้าที่ ทุกหน่วยนะครับทุกสิ่ง แล้วก็ได้มีโอกาสมานั่งต่อหน้าท่านพลตำรวจเอกศรีวรารังสิตพรหมณกุลนะครับ ในกรณีที่ผมได้เคยไลฟ์สดนะครับ ผ่านทาง Facebook นะครับเกี่ยวกับเรื่อง กรณีน้องๆนะครับทีมหมูป่าอะคาเดมี่ทั้ง13ท่านนะครับติดที่ ถ้ำหลวงนะครับในตอนนั้นนะครับ แต่ว่าการวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็ไลฟ์สดของผมในตอนนั้นมันมีถ้อยคำหยาบคาย นะครับแล้วก็กิริยามารยาทที่ไม่เหมาะไม่สมแล้วก็ไม่ควร แล้วก็ได้พาดพิงนะครับ ท่านพลตำรวจเอกศรีวรารังสิตพรหมณกุลนะครับด้วยถ้อยคำหยาบคาย นะครับถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมในฐานะที่ผมเป็น คนนะครับในสื่อ แล้วก็เป็นบุคคลสาธารณะทำให้
ที หาเจ้านายเรียก นะวันนี้ไม่สายกว่ากินข้าวเนาะ ต้องทานข้าวด้วยกันนะท่านนะ
นะครับท่านพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุล นะครับได้มอบหมายให้นะครับทนายความไปร้องทุกข์ดำเนินคดีกับ นะครับโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับมีข้อความนะครับถ้อยคำที่เป็นการหมิ่นประมาทนะครับกรณีที่ท่านพลตำรวจเอกศรีวราที่คุณจั๊กกะบุ๋มจะมาดำเนินการตามความประสงค์
ครับ
นะครับเป็นการกระทำด้วยความเต็มใจสมัครใจ
แต่ตอนที่ผู้ช่วยพี่ไปถ่ายงานอยู่ข้าง
ครับ
นะครับ
บนอยู่อะ
ไม่ทราบว่ามีอะไรจะพูดก่อนไหมครับ
มีครับ
เขาใส่หมวกเลยเหรอ
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับทุกสำนักเลยนะครับ
ลืมส่งคลิปอ่ะส่งคลิปเมื่อกี้ก่อน หรือส่งไปแล้ววะ